ในขั้นตอนของการยื่นซองข้อเสนอและการรับซองข้อเสนอ ในการยื่นซองข้อเสนอเนี่ยที่ปรึกษาที่ประสงค์จะยื่นซองข้อเสนอนะคะจะต้องปิดผลึกจ่าหน้าซองนะคะถึงประธานคณะกรรมการดำเนินงานจ้างที่ปรึกษาในครั้งนั้นส่งถึงหน่วยงานของรัฐนะคะผู้ที่ดำเนินงานจ้าง โดยยื่นโดยตรงต่อหน่วยงานของรัฐพร้อมกับรับรองเอกสารหลักฐานที่ยื่นนะคะว่าเอกสารถูกต้องและเป็นความจริงทุกประการ ในการรับซองก็ให้เจ้าหน้าที่นะคะลงรับซองโดยที่ไม่เปิดซองข้อเสนอพร้อมระบุวันและเวลารับซอง แล้วก็ออกใบรับซองให้แก่ที่ปรึกษาและให้ส่งซองข้อเสนอทั้งหมดและเอกสารต่างๆนะคะ ให้คณะกรรมการดำเนินงานจ้างที่ปรึกษาโดยวิธีคัดเลือกเพื่อดำเนินการต่อไปในขั้นตอนของการพิจารณานะคะก็ให้คณะกรรมการดำเนินงานจ้างนะคะเปิดซองข้อเสนอนะคะแล้วตรวจสอบเอกสารหลักฐานต่างๆของที่ปรึกษาผู้ที่ยื่นข้อเสนอทุกรายนะคะแล้วก็ให้กรรมการทุกคนลงลายมือชื่อกำกับไว้ทุกแผ่น จากนั้นตรวจสอบการมีผลประโยชน์ร่วมกันและเอกสารหลักฐานต่างๆค่ะของที่ปรึกษา ผู้ยื่นข้อเสนอนะคะแล้วคัดเลือกที่ปรึกษาผู้ยื่นข้อเสนอที่ไม่มีผลประโยชน์ร่วมกัน และก็ยื่นเอกสารครบถ้วนถูกต้องมีคุณสมบัติและข้อเสนอด้านคุณภาพที่ครบถ้วนถูกต้องตามเงื่อนไขที่หน่วยงานของรัฐกำหนดให้ยื่นข้อเสนอนะคะในเอกสารจ้างที่ปรึกษา ในกระบวนการพิจารณานะคะก็อาจจะสอบถามข้อเท็จจริงเพิ่มเติมจากที่ปรึกษาผู้ยื่นข้อเสนอรายใดก็ได้แต่จะให้ที่ปรึกษาผู้ยื่นข้อเสนอรายใดเนี่ยเปลี่ยนแปลงในสาระสำคัญที่เสนอไว้ไม่ได้ ที่ปรึกษาผู้ยื่นข้อเสนอรายใดมีคุณสมบัติไม่ครบถ้วนตามเงื่อนไขที่หน่วยงานของรัฐกำหนดไว้นะคะก็ให้คณะกรรมการตัดรายชื่อของที่ปรึกษาผู้ยื่นข้อเสนอรายนั้นคณะกรรมการนะคะก็คัดเลือกข้อเสนอที่ถูกต้องจัดลำดับคะแนนและพิจารณาคัดเลือกนะคะโดยระเบียบกำหนดในการคัดเลือกเอาไว้นะคะถ้าเป็นกรณีข้อกอไก่เนี่ยนะคะกรณีงานจ้างที่ปรึกษาที่เป็นไปตามมาตรฐานของหน่วยงานของรัฐหรืองานที่ซับซ้อนให้คัดเลือกจากรายที่ได้คะแนนรวมด้านคุณภาพและด้านราคามากที่สุด สำหรับอีกกรณีหนึ่งนะคะข้อวงเล็บขอไข่เนี่ยเป็นกรณีงานจ้างที่ปรึกษาที่มีความซับซ้อนมากนะคะก็ให้คัดเลือกรายที่ได้คะแนนด้านคุณภาพมากที่สุด กรณีรายที่คัดเลือกเอาไว้เนี่ยไม่เข้าทำสัญญานะคะหรือไม่เข้าทำข้อตกลงกับหน่วยงานของรัฐภายในระยะเวลาที่กำหนดนะคะก็ให้คณะกรรมการพิจารณาที่ปรึกษาผู้ยื่นข้อเสนอเนี่ยที่ได้คะแนนมากที่สุดตามวงเล็บกอไก่หรือ วงเล็บขอไข่แล้วแต่กรณีนะคะ รายลำดับถัดไปนะคะ เข้าทำสัญญา จากนั้นคณะกรรมการก็จัดทำรายงานผลการพิจารณา โดยในการทำรายงานผลการพิจารณา ก็ให้นำนะคะในเรื่องของวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปของเรื่องจ้างที่ปรึกษาเนี่ยมาใช้โดยอนุโลม กรณีนะคะถ้าเราคัดเลือกแล้วนะคะ เชิญชวนไปแล้วนะคะ คณะกรรมการเชิญชวน กรณีถ้ามีผู้ยื่นข้อเสนอเนี่ยเพียงรายเดียวนะคะ หรือมีผู้ยื่นข้อเสนอหลายรายแต่ผ่านการคัดเลือกเพียงรายเดียว ก็ให้เสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐยกเลิกนะคะ หากคณะกรรมการพิจารณาแล้วเห็นว่ามีเหตุผลสมควรที่จะดำเนินการต่อไปนะคะ โดยที่ไม่ต้องยกเลิก ก็ให้คณะกรรมการเนี่ยต่อรองกับที่ปรึกษารายนั้น แล้วเสนอความเห็นต่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐต่อไป กรณีนะคะ ถ้าปรากฏว่าไม่มีผู้ยื่นข้อเสนอหรือข้อเสนอนั้นเนี่ยไม่ได้รับการคัดเลือกนะคะ ก็ให้เสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ ผ่านหัวหน้าเจ้าหน้าที่พิจารณายกเลิก หากหัวหน้าหน่วยงานของรัฐเห็นว่าการจ้างโดยวิธีคัดเลือกใหม่อาจจะไม่ได้ผลนะคะ ก็จะไปสั่งให้ดำเนินการโดยวิธีเฉพาะเจาะจงตามมาตรา เจ็ดสิบสาม อนุ สาม อนุกไก่ก็ได้นะคะ เว้นแต่หน่วยงานของรัฐเนี่ยจะไปดำเนินการโดยวิธีเฉพาะเจาะจงด้วยเหตุอื่นนะคะ ก็ให้เริ่มกระบวนการจ้างใหม่ กรณีนะคะ ถ้าวิธีคัดเลือกเนี่ยมีที่ปรึกษาที่เราเห็นสมควรนะคะจ้าง ปรากฏว่าที่ปรึกษานั้นเนี่ยเสนอราคาสูงกว่าวงเงินที่จะจ้างนะคะ ประการแรกเลยก็คือให้แจ้งที่ปรึกษารายที่เห็นสมควรจ้างนั้นเนี่ยเพื่อมาต่อรองราคา แต่หากไม่ได้ผลนะคะ ก็ให้เสนอความเห็นต่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ เพื่อใช้ดุลพินิจในการขอเงินเพิ่ม หรือยกเลิกการจ้างครั้งนั้น และดำเนินการจ้างโดยวิธีคัดเลือกใหม่ หรือจะใช้วิธีเฉพาะเจาะจงตามข้อ เจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง อนุสาม อนุกไก่แล้วแต่กรณีก็ได้ ขั้นตอนการปฏิบัติในการจ้างที่ปรึกษาโดยวิธีเฉพาะเจาะจง ขั้นตอนเริ่มต้นเลยก็ต้องจัดทำร่างขอบเขตของงานนะคะ แล้วให้เจ้าหน้าที่จัดทำรายงานขอจ้างที่ปรึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานจ้างที่ปรึกษาโดยวิธีเฉพาะเจาะจง และให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ แจ้งไปยังคณะกรรมการดำเนินงานจ้างที่ปรึกษาเพื่อดำเนินการต่อไป ซึ่งในขั้นตอนของคณะกรรมการดำเนินงานจ้างที่ปรึกษาโดยวิธีเฉพาะเจาะจงเนี่ยนะคะ ก็ให้คณะกรรมการจัดทำหนังสือเชิญชวนไปยังที่ปรึกษานะคะ รายใดรายหนึ่งที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะทำงานนั้น และพิจารณาข้อเสนอของที่ปรึกษา เจรจาต่อรองเพื่อให้ได้ข้อเสนอที่เหมาะสมถูกต้องเป็นประโยชน์ต่อหน่วยงานของรัฐนะคะ มากที่สุด และสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ จากนั้นคณะกรรมการนะคะ ต้องจัดทำรายงานผลการพิจารณา โดยให้นำวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปมาใช้โดยอนุโลม เมื่อได้ตัวแล้วนะคะ ก็เมื่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐให้ความเห็นชอบรายงานผลการพิจารณา และผู้มีอำนาจอนุมัติสั่งจ้างแล้ว ให้หัวหน้าเจ้าหน้าที่ประกาศผลผู้ได้รับการคัดเลือก ในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลางและของหน่วยงานของรัฐนะคะตามวิธีการที่กรมบัญชีกลางกำหนดและให้ปิดประกาศโดยเปิดเผยณสถานที่ปิดประกาศของหน่วยงานของรัฐนั้นและแจ้งให้ที่ปรึกษาผู้ยื่นข้อเสนอทุกรายทราบผ่านทางจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ตามแบบที่กรมบัญชีกลางกำหนดสำหรับวงเงินในเรื่องของอำนาจการอนุมัติสั่งจ้างที่ปรึกษานะคะให้เป็นอำนาจของผู้ดำรงตำแหน่งและภายในวงเงินดังต่อไปนี้นะคะ ถ้าเป็นวงเงินไม่เกินหนึ่งร้อยล้านบาทให้เป็นอำนาจของหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ สำหรับวงเงินการจ้างที่ปรึกษาที่เกินหนึ่งร้อยล้านบาทให้เป็นอำนาจของผู้มีอำนาจเหนือขึ้นไปหนึ่งชั้นสำหรับค่าจ้างงานจ้างที่ปรึกษา ระเบียบกำหนดว่าอัตราค่าจ้างที่ปรึกษาให้เป็นไปตามความเหมาะสมและประหยัดโดยคำนึงถึงองค์ประกอบต่างๆนะคะเช่นลักษณะของงานที่จะจ้างอัตราค่าจ้างของงานในลักษณะเดียวกับที่หน่วยงานของรัฐอื่นเคยจ้างจำนวนคนต่อเดือนหรือแมนมันนะคะเท่าที่จำเป็นดัชนีค่าครองชีพเป็นต้นแต่ทั้งนี้นะคะหากต่อไปเนี่ยผู้รักษาการตามระเบียบกำหนดนะคะอัตราค่าจ้างก็จะต้องจ้างในวงเงินไม่เกินอัตราค่าจ้างนะคะที่ปรึกษาตามที่ผู้รักษาการกำหนดนะคะถ้ามีสำหรับการจ่ายเงินล่วงหน้าการจ่ายเงินล่วงหน้านะคะเป็นกรณีถ้าเป็นการจ้างเอกชนนะคะกรณีจำเป็นต้องมีการจ่ายเงินล่วงหน้าให้จ่ายได้ไม่เกินร้อยละสิบห้าของค่าจ้างตามสัญญาและที่ปรึกษาจะต้องวางหนังสือค้ำประกันนะคะของธนาคารหรือหนังสือค้ำประกันอิเล็กทรอนิกส์ของธนาคารในประเทศมาค้ำประกันเงินที่ได้รับล่วงหน้าไปนั้นนะคะสำหรับการจ้างหน่วยงานของรัฐเป็นที่ปรึกษาให้จ่ายเงินค่าจ้างล่วงหน้าได้ไม่เกินร้อยละห้าสิบของค่าจ้างตามตามสัญญาและไม่ต้องมีการวางหลักประกันเงินล่วงหน้าที่ได้รับไว้ก็ได้การคืนหนังสือค้ำประกันนะคะก็ให้คืนหนังสือค้ำประกันให้แก่ที่ปรึกษา เมื่อได้หักเงินที่ได้จ่ายล่วงหน้าจากเงินค่าจ้างที่จ่ายตามผลงานในแต่ละงวดจนครบแล้วนะคะ ทั้งนี้ให้กำหนดเป็นเงื่อนไขไว้ในสัญญาด้วย วิชางานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองห้าหกศูนย์ นะคะ ซึ่งงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างกำหนดวิธีการเอาไว้ สี่ วิธีด้วยกันนะคะ วิธีแรกเป็นวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปนะคะ วิธีคัดเลือก วิธีเฉพาะเจาะจง และวิธีประกวดแบบค่ะ ซึ่งวิธีการนะคะในแต่ละวิธีเนี่ยนะคะก็มีเงื่อนไขที่แตกต่างกันไปนะคะสำหรับงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างนะคะก็กำหนดไว้ว่าเป็นงานจ้างบริการจากบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลนะคะเพื่อออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้าง ซึ่งผู้ให้บริการนะคะจะต้องมีใบประกอบวิชาชีพสถาปัตยกรรมหรือวิศวกรรมค่ะ เงื่อนไขในเรื่องของการเลือกใช้วิธีนะคะ ซึ่งในงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้าง โดยวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปเนี่ยใช้กับงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างที่มีลักษณะไม่ซับซ้อนค่ะ การจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างโดยวิธีคัดเลือกนะคะ ก็ใช้กับงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้าง ที่หน่วยงานของรัฐเนี่ยเชิญผู้ให้บริการที่มีคุณสมบัตินะคะ ตรงตามเงื่อนไขไม่น้อยกว่าสามรายนะคะ หรือเว้นแต่กรณีมีน้อยกว่าสามรายนะคะ เพื่อเข้ายื่นข้อเสนอนะคะ เงื่อนไขของวิธีคัดเลือกนะคะ เงื่อนไขแรกคือใช้ประกาศเชิญชวนทั่วไปแล้วนะคะ แต่ไม่มีผู้ยื่นข้อเสนอหรือมีนะคะ แต่ไม่ได้รับการคัดเลือกก็สามารถมาใช้วิธีคัดเลือกได้หรือกรณีเป็นงานจ้างที่มีลักษณะซับซ้อนหรือซับซ้อนมากนะคะ ก็ใช้วิธีคัดเลือกได้ หรือกรณีเป็นงานที่เกี่ยวกับการออกแบบหรือใช้ความคิด เช่นนะคะ รูปแบบสิ่งก่อสร้าง ซึ่งหน่วยงานของรัฐไม่มีรายละเอียดข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ก็สามารถใช้วิธีคัดเลือกได้ หรือกรณีอื่นที่กำหนดในกฎกระทรวง สำหรับงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจงนะคะ ก็เป็นงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างที่หน่วยงานของรัฐเลือกจ้างผู้ให้บริการรายใดรายหนึ่งนะคะ ซึ่งเคยทราบหรือเคยเห็นความสามารถแล้ว ต้องเข้าเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะคะ กรณีแรกคือหากเข้าเงื่อนไขใช้วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปแล้วนะคะ และวิธีคัดเลือกแล้ว ปรากฏว่าไม่มีผู้ยื่นข้อเสนอหรือไม่มีผู้ได้รับการคัดเลือก หรือนะคะเลือกใช้วิธีคัดเลือก ปรากฏว่าไม่มีผู้ยื่นข้อเสนอ หรือไม่มีผู้ได้รับการคัดเลือก ก็สามารถใช้วิธีเฉพาะเจาะจงได้ หรือเป็นกรณีใช้กับงานจ้างที่มีวงเงินนะคะ งบประมาณค่าก่อสร้างไม่เกินวงเงินตามที่กำหนดในกฎกระทรวงค่ะ ซึ่งปัจจุบันก็กำหนดวงเงินนะคะ ประมาณการค่าก่อสร้างเอาไว้นะคะ ไม่น้อยกว่า ห้า ล้านบาทค่ะ กรณีที่สามเป็นกรณีงานที่มีความจำเป็นเร่งด่วน หรือเกี่ยวกับความมั่นคงของชาตินะคะ หากล่าช้าจะเสียหายแก่หน่วยงาน หรือความมั่นคงของชาติ ก็เข้าเงื่อนไขที่จะใช้วิธีเฉพาะเจาะจงได้ค่ะ กรณีที่สี่นะคะ เป็นงานที่จำเป็นนะคะ ต้องให้ ผู้ให้บริการรายเดิมทำต่อจากงานที่ได้ทำไว้แล้ว เนื่องจากเหตุผลทางเทคนิคก็ใช้วิธีเฉพาะเจาะจงได้เช่นกันค่ะ หรือกรณีอื่นที่กำหนดในกฎกระทรวง วิธีต่อไปนะคะ เป็นวิธีการประกวดแบบค่ะ วิธีการประกวดแบบเป็นงานจ้างออกแบบนะคะ งานก่อสร้างที่หน่วยงานของรัฐเชิญชวนผู้ที่มีคุณสมบัตินะคะ ตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้ให้เข้ายื่นข้อเสนอค่ะ เพื่อออกแบบงานก่อสร้างที่มีลักษณะพิเศษเป็นที่เชิดชูคุณคุณค่าทางด้านศิลปกรรมหรือสถาปัตยกรรมของชาติค่ะ หรือเป็นงานอื่นที่กำหนดในกฎกระทรวง ข้อห้ามนะคะ ในพระราชบัญญัติเขียนข้อห้ามว่าถ้าเป็นผู้ให้บริการงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างแล้วเนี่ยค่ะ จะต้องไม่มีส่วนได้เสียกับผู้ประกอบการในงานก่อสร้างในงานนั้นด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็จะโยงไปถึงว่าถ้าเกิดพบว่ามีส่วนได้เสียกันเนี่ยก็จะไปอยู่เป็นข้อหนึ่งของเงื่อนไขของการเป็นผู้ทิ้งงานค่ะ สำหรับเกณฑ์การพิจารณานะคะ ก็ให้พิจารณาคัดเลือกผู้ให้บริการงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างเนี่ยนะคะ โดยพิจารณาคัดเลือกผู้ให้บริการที่มีแนวคิดนะคะ ในงานจ้างที่ได้คะแนนคุณภาพมากที่สุดค่ะ สำหรับอัตราค่าจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างนะคะ ก็จะกำหนดไว้ในกฎกระทรวงค่ะ ก็จะกำหนดอยู่ในกฎกระทรวงกำหนดอัตราค่าจ้างผู้ให้บริการจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้าง ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พอศอสองห้าหกศูนย์ ในหมวดของงานจ้างออกแบบนะคะ ซึ่งกระบวนการแรกของการทำนะคะ ก็ต้องเริ่มจากการทำแผนการจัดจ้างนะคะ ซึ่งแผนก็ต้องมีรายชื่อโครงการที่จะจัดจ้าง วงเงินที่จะจัดจ้างโดยประมาณระยะเวลาที่คาดว่าจะจัดจ้างนะคะ แล้วเผยแพร่นะคะ แผนในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลางของหน่วยงานของรัฐตามวิธีการที่กรมบัญชีกลางกำหนดและปิดประกาศโดยเปิดเผยณสถานที่ปิดประกาศของหน่วยงานของรัฐนั้นด้วยนะคะ ซึ่งหากไม่เผยแพร่แผนโครงการใดในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลางจะไม่สามารถดำเนินการจัดจ้างออกแบบในโครงการนั้นได้ ข้อยกเว้นในการไม่ต้องประกาศเผยแพร่แผนนะคะ ก็กำหนดในเรื่องของงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างว่าถ้าเป็นกรณีงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างที่มีความจำเป็นเร่งด่วนหรือเกี่ยวกับความมั่นคงของชาติ ถ้าเป็นกรณีนี้แล้วนะคะ หน่วยงานนะคะไม่ต้องเผยแพร่แผนการจัดซื้อจัดจ้างค่ะ สำหรับกรณีที่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงแผนการจัดจ้างประจำปีนะคะ ให้เจ้าหน้าที่จัดทำรายงานพร้อมเหตุผลที่ขอเปลี่ยนแปลงเสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐเพื่อขอความเห็นชอบ เมื่อสิ้นสุดกระบวนการจัดจ้างในแต่ละโครงการก็ให้หน่วยงานของรัฐจัดทำบันทึกรายงานผลการพิจารณารายละเอียดวิธีการและขั้นตอนการจัดจ้างพร้อมทั้งเอกสารหลักฐานประกอบนะคะ สำหรับในเรื่องของงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างนะคะ จะอยู่ในหมวดที่สี่ของระเบียบกระทรวงการคลังนะคะ ในเริ่มเริ่มต้นเลยนะคะ ก็ก่อนที่จะมีการจ้างเอกชนนะคะ ออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้าง ในระเบียบกำหนดว่าในกรณีที่หน่วยงานนะคะถ้าเป็นราชการส่วนกลางราชการส่วนภูมิภาคหรือราชการส่วนท้องถิ่นใดไม่มีหน่วยงานออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างหรือมีแต่ไม่สามารถออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างได้เองนะคะอาจขอความร่วมมือกับกรมโยธาธิการและผังเมืองกรมศิลปากรหรือหน่วยงานของรัฐอื่นที่มีหน่วยงานออกแบบหรือควบคุมควบคุมงานก่อนก็ได้นะคะกรณีนี้นะคะไม่ได้บังคับนะคะหน่วยงานของรัฐดังกล่าวอาจจะไปจ้างเอกชนเลยก็ได้ไม่ได้ผิดระเบียบนะคะ